ยอดเศรษฐีสวดมนต์กันครั้งที่ สามสิบ นะคะ วันนี้จะเป็นวันสิ้นสุดกิจกรรมการสวดมนต์ความเพียรครั้งที่สอง รุ่นมหาจักรพรรดิยอดรวยนะคะ วันนี้วันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เรามาเริ่มสวดมนต์กันเลยค่ะ บัดนี้เป็นวันที่สองกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบ ที่ข้าพเจ้านางสาวญดา ก้องวณิชกุลชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจารูเปขิริสิขรตเต จันตลิกเควิมานี ทีเปรัตเทจคาเมตารุวนาคาหเน เคหาวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชลทละวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวารวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา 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 บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด หน้าที่สี่ พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสาติ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ บทที่สิบ หน้าที่ห้า รัตนสูตร ยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวา ยานิวะอันตลิเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อะโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธัสสัพเพ เมตังกโรธะมานุสิยาปชายะทิวาจารัตโตจะหารันติเยภลิง ตัสมาหิเนรักขถะอัปปมตา ยังกินจิวิตตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขะยังวิราคังอมตังปณีตัง ยะทัจฉคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ธัมยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสัฏฐา จัตตาริ เอตายุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวะกา เอเต ทินนานิ มะหัปผะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เย สุปปะยุตตานะสา มะนะสา ทัฏเฐนะ นิกกามิโน โคตะมะสาสะหะนัมหิ เต ปะฏิปัตตา อะมะตัง วิคะยะหะ ลัทธา มุทา นิพพุติง ภุชฌะมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตะนัง ปะณีตัง เอเต สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยะทินขะทะคีโล ปะฐะวิง สิโต สิยา จะตุพภิวาเต ภิสัมปะกัมปิโย ตะทูปะมัง สัปปุริสัง วะทามิ โย อริยสัจจานิ อเวจสะปัสสติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเต สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวยันติ คัมภีรปัญเญนะ สุเทสินา ตานิ กิญจาปิเต โหนติ ภุสัปปมัตตานาเต ภวัง อัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเต สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ สหาวัสสะทัสสนสัมปทายะ ตยัสสุธัมมาชะ ชะหิตา ภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจจิ ชันตัญจะ สีลัพพตัง วาปิยทัตถิกิญจิ จะตูหปาเยหิ จะวิปยุมุตโต ชะทะจานิพานิ นานิ อัพโภกาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเต สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ กิญจาปิโสกัมมังกะโรติปาปะกัง กาเยนะวาจายุทะเจตสาวา อภัพโพโสตัสสะปะกิจฉทายะ อภัพพตาทิฏฐปทัสสวุตตา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเต สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วนปคุมเพ ยถาพุสสิตักเค คิ มหานะมาเส ปฐมสมิง คิมเห ตทูปมัง ธัมมวรัง อเทสยิ นิพพานคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทิมปิ พุทเท รัตนัง ปณีตัง เอเต สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะโร วะรัญญู วะระโท วะราหะโล อนุตตโร ธัมมวรัง อัทเสยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปณีตัง เอเต สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเก ภวสมิง เต ขีณพีชา อวิรุฬหิฉันทานิพพันติธีรา ยถายัมปทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเต สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนามัสสาสุวัตถิโหนตุ ขอบคุณการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณการถูกใจไลค์นะคะ จากคุณ พี เอส จี ที เอ็ม โอ นะคะ สวัสดีค่ะ ยานีตภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิ วะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนามัสสามิสุวัตถิโหนตุยานีตภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามัสสามะ สุวัตถิโหนตุ ขอให้เรื่องที่โชคดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บทที่สิบเอ็ด อาตานติยปริจระบทย่อ สัพพโรควินิมุตโต สัพพสันตาปวัชชิโต สัพพเวรมติกันโต นิพพุโตจตุวังภวะ สัพพีทิโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตราโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ขอบคุณมากค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ อนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญให้กับหลวงปู่ศิลาด้วยค่ะ บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา ขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตัตระโขภควา ภิกขุอมันเตสีสัพพังภิกขเวอทิตัง กินจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัพพโสอทิโตยัมปิทังจักขุสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะขินาโทสะขินาโมหขินาอทิตังชาติยาชารามณเลนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิโสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัพพโสอทิโตยัมปิทังโสตสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอทิตังชาติยาชารามณเลนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิ ฆานะอทิตังคันธาอทิตาฆานวิญญาณังอทิตังฆานสัพพโสอทิโตยัมปิทังฆานสัพพัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะขินาโทสักขินา โทหักขินาอทิตังชาติยาชาลามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเคหิโหมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิ ขอบคุณค่ะ นี่ที่เราสวดมนต์กันนะคะสี่สิบสองหน้าวันนี้นะคะทุกคน ผ่านไปแล้วสิบเอ็ดหน้าค่ะ ชีวหาอทิตารสะอทิตาชีวหาวิญญาณังอทิตังชีวหาสัพพัสโสอทิโตยัมปิทังชีวหาสัพพัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหักขินาอทิตังชาติยาชาลามะเล ได้เลยค่ะสาธุค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูแคปไปก่อนนะคะ ได้เลยค่ะยินดีค่ะตอนนี้ถึงบท อาทิตตปริยายสูตร โทสักขินาโมหักขินาอทิตังชาติยาชารามรเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุกเคหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิกายโยอทิโตภพทัพพาอทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัพพโสอทิโตยามปิทังกายสัพพัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหักขินาอทิตังชาติยาชารามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเคหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิมโนอทิโตธัมมาอทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัพพัสโส อทิโตธัมมา อทิโตยัมปิทังมโนสัพพัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหักขินาอทิตังชายา อทิตังชาติยาชารามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ เอวังปัสสัง ภิกขะเว สุตวา อริยสาวโก จักขุสมิงปิ นิพพินทติ รูเปสุปิ นิพพินทติ จักขุวิญญาเนปิ นิพพินทติ จักขุสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังจักขุสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติ สัทเทสุปินิพพินทติ โสตวิญญาเนปินิพพินทติ โสตสัพพัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังโสตสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ ฆานัสมิงปินิพพินทติ คันเทสุปินิพพินทติ ฆานวิญญาเนปินิพพินทติ ฆานสัพพัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง ฆานสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายะปินิพพินทติ ระเสสุปินิพพินทติ ชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัพพัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง ชิวหาสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติ โพธพเพสุปินิพพินทติ กายวิญญาเนปินิพพินทติ กายสัพพัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง กายสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ นะมัสมิงปินิพพินทติ ธัมเมสุปินิพพินทติ มโนวิญญาเนปินิพพินทติ มโนสัพพัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง มโนสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัจติ วิราคาวิมุตตติ วิมุตตสมิงวิมุตตมีติ ญาณังโหติ ขีณาชาติวุสิตังพรัมมจริยังกตัง การณียังนาปรังอิทธัตตายาติ ปชานาตีติอิตมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิงจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะ ภิกขุสหัสสะอุอนุปาทายะอสเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ บทที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเน มิกทาเย ตตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อมันเตสิ รูปัง ภิกขเว อนัตตา รูปัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง รูปัง อาพาธายะ สังวัตติ นะจะลัพภติ นะยิทัง รูปัง อาพาธายะ สังวัตติ นะเพทัจจะ รูเป เอวังเมรูปัง โหนตุ เอวังเมรูปัง มาอโหสีติ ยสมาจะโค ภิกขเว รูปังอนัตตา ตัสมารูปัง อาพาธายะ สังวัตติ นะจะลัพภติ รูเป เอวังเมรูปัง โหนตุ เอวังเมรูปัง มาอโหสีติ เวทนาอนัตตา เวทนาจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง เวทนาอาพาธายะ สังวัตเตยะ ลัพเพทจะ เวทนายะ เอวังเมเวทนาโหนตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ ยสมาจะโค ภิกขเว เวทนาอนัตตา ตัสมา เวทนาอาพาธายะ สังวัตติ นะจะลัพภติ เวทนายะ เอวังเมเวทนาโหนตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตา สัญญาจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง สัญญาอาพาธายะ สังวัตเตยะ ลัพเพทจะ สัญญายะ เอวังเมสัญญาโหนตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยสมาจะโค ภิกขเว สัญญาอนัตตา ตัสมาสัญญาอาพาธายะ สังวัตติ นะจะลัพภติ สัญญายะ เอวังเมสัญญาโหนตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตา สังขาราจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสังสุ นะยิทัง สังขาราอาพาธายะ สังวัตเตยุง ลัพเพทจะ สังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอโหสุนติ ยัสสมาจะโค ภิกขเว สังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาธายะ สังวัตตันติ นะจะลัพภติ สังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอโหสุนติ วิญญาณังอนัตตา วิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง วิญญาณัง อาพาธายะ สังวัตเตยะ ลัพเพทจะ วิญญาเน เอวังมา เอวังเม วิญญาณังโหนตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยสมาจะโค ภิกขเว วิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณัง อาพาธายะ สังวัตติ นะจะลัพภติ วิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหนตุ เอวังเมวิญญาณังอโหสีติ ตังกิงมัญญถะ ภิกขเว รูปังนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหมัสมิ นะเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะ ภิกขเว เวทนานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหมัสมิ นะเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะ ภิกขเว สัญญาอนิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจจัง ตังกิงมัญญถะ ภิกขเว สัญญานิจจาวาอนิจจาวาติ ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหมัสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะ ภิกขเว สังขารานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุง ตังกิงมัญญถะ ภิกขเว วิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหมัสมิ นะเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตัสมาหิตะ ติหะ ภิกขเว กังกินจิรูปังอตีตานาคจุปัจจุปันนัง อัจฉัตตังวาพหิทธาวา โอราลิกาวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทูเลสันติเกวา สัพพังรูเปเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติโนเหตังภันเต เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถัพพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคจุปัจจุปันนา อัจฉัตตาวาพหิทธาวา โอราลิกาวาสุขุมาวา หีนาวาปณีตาวาสัน ยาทูเรสันติเกวาสัพเพเวทนาหุเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังยัต สัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคจุปัจจุปันนา อัจฉัตตาวาพหิทธาวา โอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปะนีตาวา ยาทูเรสันติเกวา สัพพาสัทธาสัพพาสัญญาเนตังมะมะ เนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติโนเหตังพันเต ยะถาเอวัง เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัฏฐัพพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคจุปัจจุปันนา อัจฉัตตาวาพหิทธาวา โอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวา ปณีตาวา เยทูเรสันติเกวา สัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโส อัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัฏฐัพพัง ยังกิญจิรูปัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานาคจุปัจจุปันนัง อัจฉัตตังวาพหิทธาวา โอราลิกาวาสุขุมังวา หีนังวาปณีตังวายันทุเลสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะ เนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตัง ยะถาภูตังสัมมัปปัญญายทัฏฐัพพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวา อริยสาวโกรูปัสมิงปิ นิพพินทติ เวทนายะปินิพพินทติ สัญญายะปินิพพินทติ สังขาเรสุปินิพพินทติ วิญญาณัสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุตตติ วิมุตตัสมิงวิมุตตมีติ ญาณังโหติขีณาชาติ วุสิตังพรัหมจริยังกตัง การณียัง นาปรัง อิฏฐัตตายาติปชานาตีติ อิธัมมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียา ภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิญจะปะนะเวยากรณตมิง ภัญญมาเนปัญจวัคคียังภิกขุนังอมนุปาทายะ อาสาเวหิจิตตานิ วิมุตติงสูติ บทที่สิบห้า บทที่สิบสี่ หน้าที่สิบเจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร ค่ะ บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ